ครับ
ค่ะก็สำหรับวันนี้ค่ะกอง Dare to Love ให้รักพิพากษาค่ะก็พวกเรานักแสดงรวมถึงผู้จัดแล้วก็ทีมงานเราก็รวบรวมเอ่อปัจจัย <chuckles> เรียกว่าปัจจัยเลยอะมันทำบุญ
อือฮึปัจจัย <laughs> อือฮึ
อะค่ะก็รวบรวมเงินแล้วก็ไปเหมาเงาะจากทางภาคใต้ค่ะเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะนำส่งมูลนิธิต่อไปค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราต้องขอบคุณเงาะเลยนะที่ทำให้มันมีกระแสมีไวรัลต่างๆค่ะแล้วทีเนี้ยเบลอะเห็นข่าวว่าเงาะอะราคาลงเบลก็เลยชวนพี่ต้นว่าพี่ต้นเรามาทำกันไหมมันเข้ากับละครเราด้วยพี่ต้นก็
จริงใช่ครับ ครับ อืม
say yes ทันทีค่ะ
ครับ
อืม
อย่างวันนี้สองพันกว่ากิโลเนี่ยแล้วตัดจริงไหวไหมครับพี่
ไหวไหมคะจะเสร็จเมื่อไหร่
เออ พี่ว่าน่าจะเสร็จอีกประมาณสักเดือนหนึ่งอะครับผมก็เพราะว่าก็คืองด
เดือนนึงเองเหรอสองตันนะ
อ่าอ่าสองสองเดือนก็ได้สองเดือนไม่ก็คือแบบว่าแค่
เบลว่าน่าจะห้าปีอะกว่าจะตัดเสร็จ <chuckles>
นั่นไง มาอีกแล้วโดนแกล้งอีกหนึ่งครับก็จริงจริงๆก็คือแบบว่าด้วยกิมมิคของตัวละครเองอะไรเงี้ยฮะก็จะมีเพราะว่าพี่ติชาไม่ชอบขนเงาะคิวก็เลยตัดขนเงาะให้เพื่อแบบว่า
แล้วก็มอบผลเงาะให้กับพี่ติชา
มอบขน ไม่ใช่มอบเงาะที่ไม่มีขนให้กับพี่ติชาอะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นกิมมิคของละครเรื่องนี้ครับผม
<chuckles> อ๋อ <chuckles> อืมก็อันนี้อยากจะเป็นแบบส่วนหนึ่งเล็กๆเนาะที่เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่กำลังเดือดร้อนอยู่ด้วยค่ะก็ได้ช่วยเหลือทั้งเกษตรกรด้วยแล้วก็ได้แบ่งปันให้กับทุกคนค่ะ
อืมครับผม
อ่ะพูดถึงกระแสละครค่ะเรื่องนี้ค่ะยืนหนึ่งโซเชียลค่ะดังมากไม่ไหวแล้ว
ยังไม่ไหวอะ
<laughs> ดังไม่ไหวแล้ว
<chuckles>
คือก็จะมีทางอืม
อ่า
Netflix ต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ขึ้น top หนึ่งก็ก็อยู่ที่หนึ่งแล้วก็รวมถึงทั้ง
ค่ะ
ซี เอส สาม plus
ซี เอส สาม plus ด้วย
ก็จะมีก็คือเป็นยอดวิวตอนนี้แบบที่ดูล่าสุดสามสิบเก้าล้านแล้ว ที่ก็คือแบบทุกคนดูย้อนหลังกัน
อือหือ
ครับผม
รวมถึงเอออย่าลืมดูสดกันด้วยนะคะเพราะความจริงแล้วดูสดเนี่ยคือฟินที่สุดใช่ที่สุดเพราะว่ามันเร็วไงเร็วกว่าเพื่อนเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่ทันนะคะ
อย่าลืมดูสดด้วยใช่ ฟินกว่าแน่นอน ใช่ ใช่ครับผม
อันนี้ก็เออเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพแล้วก็ได้เห็นถึงการทำงานด้วยกระบวนการต่างๆกว่าที่คดีคดีหนึ่งจะทำสำเร็จออกมาคือทนายความทำงานเยอะแล้วก็หนักมากค่ะอันนี้คือ
อืม เยอะมาก ใช่
เรายอมรับเลยว่าเราไม่รู้เลยว่ากระบวนการอ่ะจะแบบยากแล้วก็ละเอียดขนาดนี้ค่ะก็
ยากขนาดนี้ อืม
ยอมรับ ยอมรับจริงๆค่ะ
ครับ
หายเหนื่อยไหมเอาจริงตอนทำงานก็สนุกเนาะเพราะว่าด้วยบรรยากาศกองอะไรต่างๆรวมถึงนักแสดงต่างๆที่โอ้โหนึกว่ารวมแบบดาวคาเฟ่มา
อืม จริงครับ
ใช่แต่ว่ามันก็จะมีพวกฉากยากฉากหินต่างๆอย่างฉากทะเลอะที่เห็นสวยงามอะเอาจริงเบื้องหลังก็คือ
อืม ผ่านมรสุมมาก
โอ้ยนรกชัดๆ
ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นว่าแดดแดดออกเนาะแล้วสักพักแป๊บเดียวก็คือเดี๋ยวฝน
<laughs> เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน หลายอย่างมากเพราะว่าเราบังเอิญไปช่วงมรสุมพอดีแต่ว่าถ้าช่วงที่เอ่อทุกอย่างคลื่นลมสงบสวยมากค่ะทุกคนอยากให้ทุกคน
อืม สวยมากจริงๆ ทะเลใสมาก
ใช่
ครับ
ถ้าถ้าทุกอย่างกลับมาปกติก็อยากจะให้กลับมาเที่ยวไทยสนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ฉากหินอีกก็คือว่าความอย่างที่ว่าแบบอันนี้คือโอ้โหยอมรับว่ามันเหนื่อยแล้วมันกดดันจริงแบบทั้งตัวที่เป็นเบลเองแล้วก็ทิชาด้วย <chuckles>
ใช่โอ้อะ อืม
กลับบ้านไปคือโอ้โหยมเลยแต่ว่าพอผลตอบรับออกมาแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะก็ชื่นใจและหายเหนื่อยจริงๆค่ะ
อืมคิดว่าก็ไม่ถึงข้ามคืนหรอกครับแต่ว่าก็รู้สึกว่า ทุกคนเอ็นดูคิวก็ดีใจแทนคิวอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะแล้วสำหรับคนทำงานเองจริงๆมันอยู่แค่คนดูมีความสุขไปกับเราแล้วก็รู้สึกว่าสนุกไปกับละครได้ยิ้มไปกับละครเคยมีคนบอกว่าเป็นสองชั่วโมงที่เขาลืมเรื่องเครียดๆในชีวิตไปเลยก็สำหรับคนทำงานเองมันมันที่สุดแล้วล่ะครับ complete ที่สุดแล้ว
ค่ะ ก็ฝาก Dare to Love ให้รักพิพากษาด้วยนะคะ ฝากคู่เราอยากจะให้ติดตามความรักระหว่างคู่เราว่า
อืม
มันจะพัฒนาไปได้ยังไง แล้วก็เออนักแสดงคนอื่นๆด้วยค่ะ
ครับ ครับผมครับ and for those of you guys who's watching this right now, I just wanted to um say that please support us for um Dare to Love Family and also our drama Dare to Love. It's going to be on air right now. It's going to be on air every single Wednesday and Thursday, and you can watch it later on Netflix and C S uh, Channel three Plus as well. So yeah, stay tuned, guys.